หนึ่งเคล็ดลับที่จะช่วยให้คนธรรมดารอดในการเฮ็ดออนไลน์ และเทคนิคนี้จะช่วยคนที่ต้นทุนต่ำมีเงินบนโลกออนไลน์ ข้อหนึ่ง ไอ้รุ่นขอแนะนำให้ไปเรียนเอาทักษะในการปิดการขายก่อน เป็นหยังต้องไปเรียนทักษะในการปิดการขายเพราะมันสำคัญที่สุดเลย วันนี้จะอาจจะไปยิง ad อาจจะเจอลูกค้าบอกว่าสนใจสินค้านู่นนั่นนี่ เวลาลูกค้าบอกว่า ขอถามเบิ่งก่อนเนาะ หรือว่าลูกค้าบอกว่ายังบ่ทันมีเงิน ลูกค้าบอกว่าขอถามพ่อแม่ก่อน ลูกค้าว่ายังบ่พร้อมเนี่ยเราจะตอบแบบใด อันนี้คือสำคัญ เพราะว่าเราต้องสื่อสารกับคนให้รู้เรื่อง แน่นอนลูกค้าเขามาพร้อมปัญหา รุ่นยกตัวอย่าง ลูกค้าบอกว่าขอคิดเบิ่งก่อน สำหรับรุ่นรุ่นจะตอบว่าดีเลยเจ้าจำเป็นจะต้องคิด ก่อนที่เราจะเฮ็ดหยังเราต้องคิด ก่อนที่เราจะซื้อหยังเราต้องคิดเราก็เป็นคนหนึ่งที่ ก่อนที่จะซื้อหยังเราก็คิดเหมือนกัน อันนี้คือทักษะที่รุ่นจะตอบลูกค้า แต่บางคนนี่บ่ฮู้เนาะไปตอบว่าเฮ้ยบ่ต้องคิดบ่จำเป็นต้องคิดโอ๊ยเรื่องแค่นี้เป็นหยังต้องคิด ถ้าผู้ใดที่ว่าตอบแบบนี้ลูกค้าเนี่ยจะหนีเลย เมื่อลูกค้าได้ยินคำนี้ลูกค้าจะบ่ซื้อสินค้านำเจ้าแน่นอน ต่อให้เขาอยากได้สินค้านำเจ้า ลูกค้าก็จะไปหาร้านอื่น อันนี้คือทักษะรุ่นยกตัวอย่าง คือในการปิดการขายคือสำคัญเราต้องรู้ตัวเองแล้วก็รู้เขา แน่นอนลูกค้าต้องอยากได้ประโยชน์ เวลาเขาซื้อสินค้าเขาต้องหวังประโยชน์ว่าเฮ้ยข้อยซื้อแล้วมันจะได้ตามที่ข้อยคาดหวังบ่ข้อยซื้อแล้วมันจะเห็นผลคือที่เขาบอกบ่อันนี้คือความคิดของลูกค้า โอเคสำหรับผู้ใดที่ว่าเห็นคลิปนี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม TikTok นี้ไว้ เพราะว่ารุ่นจะมาสอนเทคนิคแบบนี้ให้กับทุกคนเนาะเพื่อเพิ่มทักษะให้ทุกคนมีรายได้เกิดขึ้น อันนี้เพื่อว่าคนที่รับออเดอร์จากคนอื่นเนาะอ่าเช่นว่ารับเสื้อผ้าบ่เนาะ ไปโพสต์ขายใน Facebook มีลูกค้ามาถามแล้วบัดนี้ปิดการขายบ่ได้นะบ่ฮู้ว่าสิเว้าตอบแบบใดบ่ฮู้ว่าสิบอกเขาแบบใด นะ อันนี้คือสำคัญที่สุดเลย สำหรับผู้ใดที่ว่าเห็นคลิปนี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม TikTok นี้ไว้แล้วเจอกันใหม่สวัสดี